ว่ากูต้องปลอมเป็นสาวซะแล้ว สวัสดีค่ะ เยี่ยมเลย
อะไร
โหดปะพี่ เราโหดปะ คนธรรมดาทำไม่ได้นะเมื่อกี้ ใช่ <laughs> ใช่พี่ เกือบช่วยไม่ทัน
ปุ๊บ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 
เฮ้ย เฮ้ยเก็บ3เก็บ4
มาก่อนหน้านี้ผมไปเจอโปรมานะครับทุกคน เนี่ย ผมเจอโปรมันเล่นอยู่ใต้ที่นอนตรงเนี้ย คือศัตรูมันไม่เห็นเลยวะเนี่ยมันเล่นอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันอยู่ทีมผมด้วยนะประเด็นน่ะผมเลยกดออกเลยฮะแล้วตอนแรก report มันก่อน report มันแล้วก็กดออกเลยนะครับเพราะว่าเราไม่อยากอยู่นะครับเพราะว่า ถ้าเราอยู่น่าจะโดน report กับมันด้วยนะครับผมเลยกดออกเลยนะไม่สนว่า rank จะลด ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหน นั่นไงมันเล่นโปรอีกแล้วบอกแล้วนี่ โปรปะเนี่ยโปรปะเนี่ยฮะ เดี๋ยวมันโปรหรือว่ามันอะไรวะ มันทำไมไปอยู่นั่นได้ เดี๋ยวนะ โปรปะดิ อ๋อกูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้ว เอ้าแล้วคือผมไป เอ้า แสดงว่าผมไป report คนบริสุทธิ์ครับ <laughs> เขาเล่น bug อันตรงนี้อ่ะผมไป report เขาว่าโกง แน่นอนว่าการใช้ bug หรือว่าใช้โปรเนี่ยมัน ถ้าเอาเปรียบ คนอื่นหรือว่าเล่นโกงคนอื่นอย่างเงี้ยมันสมควรที่จะโดนแบนอยู่แล้วอะทุกคน เนี่ยวันนี้เราจะมาดูจุดนี้มัน bug จริงหรือเปล่าเออว่ะ bug จริงด้วย เนี่ย GM แก้ดีกว่านะ GM คือมันเป็นจุดที่แบบ เฮ้ยมันโกงอ่ะ ดูสิ คือแบบ เล่น 4v4 นี่มันยิงอยู่ไหนผมไม่เห็นน่ะวิ่งรอบบ้านมันไม่เห็นจริงเว้ยแล้วมันยิงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วผมนึกว่ามันเป็นโปรเว้ยไอ้จุดเนี้ย มันเป็นจุดบั๊กนะครับทุกคน เนี่ย ใครสรรหาวะเฮ้ย แล้วมันเนียนด้วยนะไอ้ตอนที่มันนอนอะเห็นปะ <laughs> เนี่ยเนียนจัดแล้วมันแบบ โห ผมเลย report มันไปเว้ยแล้วมันนอนอยู่อย่างเงี้ยยิงคนคือคนมันก็ไม่เห็นเราอ่ะ พี่เวฟสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมมาพามาดูจุดบั๊กนะครับผมมันเคลียร์ข้อสงสัยเนี่ยคือตามเมื่อกี้ผมไปเล่นมาแล้วโดนเขายิงนะครับ ทีมเราก่อนหน้านี้มันมีทีมเราเข้ามานี่แล้วผมนึกว่าโปรเว้ยแต่มันไม่ใช่เว้ยมันเป็นจุดบั๊กนะครับจุดเนี้ย ว่ะ ได้คลิปแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะมาทำคลิปเกี่ยวกับบั๊กพวกนี้อยู่นะครับผม เพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบ เนียนแล้วแบบโกงจัดผมไม่รู้เลยนึกว่าโปรจริงเว้ย
ที่แคมป์ใหม่
ตรงเนี้ย ช่างสรรหาวะใครสรรหาวะเนี่ย <laughs> ใครสรรหา เฮ้ย
Double kill.
โอ้ทำไมยิงไม่โดนวะ เอาหลบได้นะหลบได้นะ <laughs> หลบได้นะ เอา ตายแล้วหรือโอ้อะไรเนี้ยจะชกทั้งทีก็ตายซะงั้น ไม่น่าเลยพ่อหนุ่ม เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อน
Kill.
<laughs> เมื่อกี้จะมาต่อยผมแล้วตายซะงั้นอะไรวะ
เอาว่าไงคุณกล้ามทองสวัสดีครับ คุณหล่อนะเนี่ยคุณอะ เย้ให้หัวใจผมด้วยวะเอาไปไม่เอา เฮ้ยจะส่งมาเอาไป เฮ้ยผมบอกว่าจะส่งมาดิเอาไป ผมว่าผมรักคุณ <laughs> อะไรกูเนี่ยแล้วใครมายิงอะไรอยู่นี่วะ เอาเชื่อบัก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 ยีดยีดยีดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบัก เห็นปะเมื่อกี้ อยู่ดีๆก็แม่งมีเสียงปืนด้วยเยโด ค้นพบบักคนแรกของ Free Fire เอาแล้ว แล้วปีเตอร์ อุ้ยนี่ไงนี่ไง เข้าหัว1 เม็ดแต่ไม่ดาว ไอ้บอสีแดงอะ เฮ้ย ยิงเข้า9เอง มัน ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ฉันต้องถอยแล้ว ฉันต้องเข้าโกดังโกดังเชื่ออะไร คอนเทนเนอร์ เพื่อนใจเย็น เราว่าเราไปไม่รอดว่ะ อ้อมหลังมันละ เฮ้ยเอ้าทำไมไม่จับปืนแล้ว เรียบร้อยไอตัวเสื้อดำมาเพื่อนระวังเสื้อดำนะ โอเค สวยเสื้อดำ เชี่ยเสื้อดำบนกลางอาณาเขต โคโน่มันอะ เอาคุณเกิร์สคุณเกิร์ส เกิร์ส ความหวังอยู่ที่นายแล้วนะเกิร์สถ้าเกิร์สทำได้คือชนะนะ อย่าแพ้นะเกิร์ส เกิร์สสวยเกิร์ส เอาวะ step นั่งตั้ง ice wall ดีๆนะตาเนี้ย เอาเลยเกิร์สเดี๋ยวเอ้ยอย่าเพิ่งยิงสวยนี่แหละเกิร์ส นั่นไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิร์ส เฮ้ยถ้ากดไลค์ให้เกิร์สละโอ้โหเกิร์สเอาจริงว่ะ ยีดผมดันบังเอิญเจอแม่บางคี สวยเหมือนนางเอกกาลี ผมเดินไปเจอบังเอิญจะแปะบังเอิญเจอแม่กาลี สวัสดีครับ
จกหำหลินบ่มีไปเห็นเลยจกหลินซื่อๆจกออกมาหมอยดำปื้อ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 
ถึกใจถึกใจ เพลงอะไรเนี่ยเสียให้ผมฟังได้นะ
ไป ไม่รู้ไปไหนครับตอนนี้ เอ้า เรียบร้อยด่าไปดิด่าไปดิอะเธอ อะเธอ จะเอ๋เฮ้ย โอ้โห บายบาย <laughs> โดดทำไมเนี่ยโอ้โหเสียดาย